ครับยังอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับก็ได้มีการเปิดการอบรมโครงการอบรมให้ความรู้ระบบไฟฟ้าเบื้องต้นให้กับภาคประชาชนครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการอบรมให้ความรู้ระบบไฟฟ้าเบื้องต้นให้กับภาคประชาชน ซึ่งการอบรมครั้งนี้ครับก็ให้ประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้น อีกทั้งสร้างความรู้นะครับในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า เพิ่มทักษะต่างๆนะครับเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าการใช้เครื่องมือแล้วก็สามารถนำไปถ่ายทอดแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ได้ครับ
โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในบ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากครัวเรือนอาคารสถานที่ราชการและสถานที่สำคัญ ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวก โดยไม่ได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง จนเกิดความประมาทเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยค่ะ เช่นไม่มีการตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เห็นว่าควรที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว จากไฟฟ้าลัดวงจรอย่างยั่งยืน และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ค่ะ